สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวฟเลยค่ะในช่องเว็บ Zezoir เป่าขลุ่ยจีนนะคะ วันนี้นะคะพี่เวฟจะมาสอนเพลง Lovers' Oath นะคะขออนุญาตใช้คีย์ B flat นะคะเนื่องจากว่าน้องๆบอกว่าพี่เวฟคะหนูมีคีย์ B flat แต่แบบพี่ไม่เคยเป่าหนูเลยไม่รู้ว่ามันใช้เป่าอะไรได้บ้างนะคะอ่ะต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ คือในเพจของพี่เวฟที่เขียนว่าโน้ตเนี่ยเรียบเรียงคีย์ D เนี่ยคือตารางวางนิ้วมันเป็นชื่อตารางวางนิ้วแบบคีย์ D มันไม่ใช่ตารางวางนิ้วเฉพาะสำหรับคีย์ D นะ ถ้าโน้ตในเพจของพี่เวฟที่เขียนไอตัวว่าคีย์ D เนี่ยมันสามารถใช้กับขลุ่ยทุกคีย์ได้เลย ถ้าสำหรับน้องๆที่เรียนกับพี่เวฟนะ มันจะมีตารางเบื้องต้นด้วยคีย์ D อันเนี้ยใช้ได้เลย วันนี้ก็เลยจะมาเป่า Lover Oath ใช่ไหม O T H แบบนี้ป่ะ อันนี้พี่เวฟเรียบเรียงโน้ตมาอีกทีจากหลาย ๆ ช่องใน Bilibili นะคะ ก็คือเอานี่นู่นมาหน่อย นู่นนี่นั่นมาหน่อย แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับตัวขลุ่ย Dizi ของเรานะจ๊ะ โอเค ไปทีละบรรทัดไม่ยากอันนี้การเป่าเพลง Lover Oath เนี่ย คือเราต้องลากเสียงยาวๆ เปลี่ยนแต่นิ้วหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ คือเราไม่แตะลิ้นนะจ๊ะ ไปบรรทัดแรกกันดีกว่า บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สี่ ต่อไปบรรทัดที่ห้า บรรทัดที่หก บรรทัดที่เจ็ด บรรทัดที่แปด เล่นแบบนี้ก็ได้ลากเสียงยาวๆเน้นลากเสียงยาวๆเป็นหลักนะคะเทปเยื่อไม่ค่อยดีแหละแต่ไม่ได้เอาเยื่อมาเปลี่ยนเทียนะช่วงนี้หูเพบมีปัญหาด้วยนะเนื่องจากว่าซ้อมคีย์เราเล็กอยากจะฝึกเสียงนกเนาะ ซ้อมเยอะไปหน่อยหูอื้อบ่อยเหมือนวิ้งบ่อยเพราะว่าพี่แบบอัดลมแรงจริงๆมันไม่ดีนะคะอย่าลืมนะคะการซ้อมก็ดีอะไรก็ดีถ้ามันมากเกินไปมันก็คือไม่ดีนะไม่ว่าจะซ้อมเยอะเกินไปหรือว่าไม่ซ้อมเยอะเกินไปนะจ๊ะมันก็คือไม่ดีทั้งหมดถ้าซ้อมเยอะเกินไปบางทีไอ้อย่างเงี้ยพี่แบบอัดเสียงสูงเยอะไปหน่อยแล้วก็ซ้อมในที่แคบตัวพี่ว่าลืมใส่ตัว earplug ที่มัน กั้นเสียงเนาะทำให้หูวิ้งก็ หูก็จะแบบแปลกๆนิดนึงแล้วก็สำหรับน้องๆที่ไม่ได้ซ้อมบ่อยเกินไปก็อาจจะทำได้ช้าหรือว่าฝึกไม่ได้สักทีอันนี้เราต้องแบบหาทางสายกลางของเราเนาะ มาเดี๋ยวพี่ขอเล่นเต็มเพลงอีกทีหนึ่งนะความยากที่สุดของเพลงนี้คือการทำยังไงก็ได้ให้ลมเรายาวมากพอที่จะจบประโยคนะจ๊ะไป โอเคต่อไปเป็นคีย์ D